สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมตะวันเอ๋งคือเก่าครับ วันนี้พามาหาผึ้งครับวันนี้ ไปดูจิหมานไหม อยู่กับสวนหลังบ้านนี่ ให้ชมบรรยากาศด้วยครับ นี่แหละครับบรรยากาศนี่ อยู่กับต้นมะม่วงนี่ ปีนี้ยังดกเลย ครับ ดูเอา ดกกว่าปีที่แล้วอีก เดี๋ยวไปชมผลงานผึ้งครับ พามาเอาผึ้งครับวันนี้ รังสวยๆ นะ แก้วเลยครับเนี่ย ขึ้นไปรมควันเมื่อกี้ สวนหลังบ้านคือเก่าแล้วครับ กรรไกรตัดยากเนี่ย รังงามๆ เลยครับ ชมรังต่อไป เจออีกแล้วครับ รังหนึ่ง เห็นไหมครับ ขึ้นไปดูด้านบนนะครับ หัวหนามปิดตาอย่างงามเลยครับ โอ้ หัวหนามปิดตาอย่างสวยเลย นี่ แจ๋วครับรังนี้ ตามรังต่อไปครับ มีอีก นี่ครับ เจออีกแล้วครับนี่ แล้วไม่รู้รังนี้จะเป็นยังนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆ เด้อ ครับ รังหนึ่งอะ ดำๆ อะ เมื่อกี้เพิ่งเอาตรงนี้มานะ ต้นมะม่วงแล้วก็พุ่มข้างล่าง อยู่เรียงกันเลยครับ สามรัง ลองรมควันดูก่อน รังงามอยู่ครับ รังนี้อ่อนๆ ครับ มันปีนสุดได้แค่นี้แหละครับ ปีนไปอีกก็กิ่งมะม่วงมันจะฉีกเนาะ ใส่ต้องโค่นละ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวหาตัวหาทางเอาก่อนเด้อ รอชมเด้อ ตัดลงมาได้แล้วนี่ รังแตกสาดเลย ตกใส่หน้าเด้อ โอ้ หัวหนามยังงามเลยครับ เดี๋ยวหัวหนามยังไม่เต็มดีเลยนี่ หัวหนามยังใหญ่วะ แต่รังเอาไม่ได้เลย รังแตกหมดเลยนี่ มะม่วงน้อยหล่นเลย ลูกจิ๋ว นี่ครับ ได้มาละสองรัง มะม่วงจิ้มน้ำผึ้งพอดีเลยนี่ ตัดก่อน กล้องไม่นิ่งก็ขออภัยเด้อ ถือมีที่นั้น ครีมตัดมาก็มาตัดมันนี่ ตัดยังยากเลย นี่ครับ หัวหนามยังไม่ปิดตาเลย ชมรังต่อไปครับ ครับผม เจออีกแล้วนี่ รังหนึ่งนี่ เห็นไหมนี่ อยู่ติดกันเลย สี่รัง ไม่รู้เห็นไหมนะ หามุมไม่ได้ นะครับนะ เมื่อกี้เอารังนี่มานี่ ต้นนี่ ข้างๆ กันเลย แต่รังนี่งามกว่าครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนเด้อ จะได้เห็นชัดๆ เนาะ นี่ครับ มาดูใกล้ๆ นี่ เดี๋ยวลองลมควันดูก่อนครับ มันจะมีรังไหม ครับ ปีนยากอยู่ด้านี่ ไม่มีกิ่งให้เกาะเลย โอ้ มีรังอยู่ครับ รังงามอยู่นี่ เป่งๆ เป่งๆ แจ๋วเลย รังอย่างสวยนะ ไม่รู้ว่าจะหัวหนามจะแตกไว้นะแถวนี่ ปีนยากครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนเด้อ ครับ เจออีกแล้วครับ รังนี่ อยู่ตรงนี้ รังหนึ่งเด้อ เมื่อกี้เอาต้นมะม่วงนี่ไปนี่ อยู่ข้างในนี่ครับ ไม่รู้จะเห็นไหมนะ เดี๋ยวถางป่าให้ดูเด้อ เนี่ย ถางป่าเสร็จแล้วครับ โอ้ กว่าจะถางได้ รังอย่างใหญ่อะ เนี่ย ดูหัวหนามเป่งๆ เลย สุดยอดครับรังนี้ พุ่มนี้มีทุกปีครับ นี่รอยร้างๆ ไปนี่ ปีนี้ไม่ได้อยู่หานะ ไปทำงานอยู่ชลครับ เพิ่งแต่กลับมาสงกรานต์นี่ เลยลองมาหาดู มาเจออยู่หกรังครับ หลังบ้านหมานคือเก่าเนาะ ดูรังใหญ่ๆ ครับ เดี๋ยวผมขอตัวตัดก่อนเลย มีมือถือโทรศัพท์ถ่าย ได้แล้วครับ ได้แล้ว อู้ หนักตึงเลย นี่ครับ สุดยอดแล้ว ครับ ตีผึ้งออกก่อน สุดยอดเลยรังนี่ ดูข้างหน้าครับ อย่างเป้งอะ